ดีครับป๋าโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ ไลฟ์สดเริ่มแล้ว
โพดโพดแท้นอนออายสิบอกพ่อพระลานชัยหากพ่ออายสบอ มานัดน้องปล่อยให้ยืนเก้อรอ หรือมีไม่เดินควงแล้วเนอ
ต้องมีแฟน
ยืนน้ำตาคลอ รอคอยอาย
เอ้
อ๋อคือม่วนแท้
ย
ว่าไง
หลายเทื่อครั้งได้นั่งสำล้อวนเบิ่งหน้าตาเห็นอายกับเขาควงแขนต่อหน้า
ไลฟ์สดอยู่กินเลยกินเลยกินก่อนเลย จ้า
ต่อหน้าขาน้องลาลอยตัวให้คอยค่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 อยยืนงอยหอ
คอยอีนี้แล้วกูบ่ได้ยินเลย
ว้าย
โวด
นี่บัตร 2 ใบวันใหม่ 200 คะแนน
น้ำตาหยดลงไหล
โอ้สาธุครับผม
ขอบคุณค่ะ เสียงหาย
เอา
เสียงไม่ได้หายใจมิวมันอ๋อมีคนโทรมาเดี๋ยวพ่อเสียงตัด
เออ เออเขาให้เลื่อนออกแล้วก็ทำให้เขาทรมานเป็นแน่นี่โหลดเลย
เลื่อนออกแล้วก็ค่อยกดดำเนินการต่อทำได้อยู่เสียงหายเสียงหาย
เออทำยังไงเอา ทำไง
หลายเทื่อครั้ง เอาเราจะพอคือเรื่องสมมติคือบ่ได้ นี่แหม่ที่เราจะปัดออก
เดี๋ยว
ก็ต้องปัดออกก่อน เออนี่ปัดออกเลยค่ะปัดเลย
ไปเลยนะ
แมนค่ะแล้วก็เขา YouTube ไหม
นี่บอก
ใช่
อืม
มันก็จะมีคำว่าดำเนินการต่อ นี่ดำเนินการต่อคุณพ่อวรชาติ
ไหน ครับผมสาธุสาธุครับผม
หาเลยคะนี่
ใส่
500 คะแนนใช่เหรอ5ใบเหรอ
ไหนคือบ่มี
แม่นค่ะ
สาธุครับผมตอนนี้บัตร 2,285 ใบ อยู่โดมครับวันนี้อยู่โดม
พี่บุญเรื่องบ่ต้องเว้า
พี่บุญเฮืองบ่ต้องมา
เออ
เจ้ามันอ่อน
เอา ภูกระดึงเนี่ยภูกระดึงเนี่ย
ขอเพลงภูกระดึง อ๋อ
อะไรพูดกัน
เท่าเลยเราคือขั้นเนี่ยบ่
บ่แมน
เอา
ภูกระดึงเนี่ยภูกระดึง
ตอนนี้ขออีก15ใบครับผม
ร้องเพลงเศร้าเลยเพราะการ เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ค้านยังเวียกจากกันแล้วบ่เคยเศร้าเลยใช้มาก้าหายนั่นแล้วบ่เคยเศร้าเลย
ลองดีๆลองดีๆ
ลองบ่เป็นแม่พ่อ
อยากฟังเพลงอันนั้นนะ
แต่ก่อนลองได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลองบ่ได้
อยากฟังเพลงอันนั้นนะ เพลงหยังวะ เพลงที่เขาซ้อมกันนะ
ต้องรอฟังพรุ่งนี้
แจ้ง แจ้งใหม่ 18.20 บัตร2ใบ ใหม่200คะแนนอันนี้แจ้งใหม่หรืออันเก่าเนี่ย
เขาแจ้งอีกรอบนึง
เนี่ยทำไมผมไม่เห็นยอด500ขอยก็บ่เห็นคือกันเนี่ยนี่ วันใหม่เธอดูยอดไหน
<laughs>
อยู่ในนี้แหละ
ไหน
วันใหม่ขอเพลงหนูลองได้ไหม พูดแต่งให้
หายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
มีว่าเขาลงหัวความไปแล้วเพราะเมื่อกี้มันก็เห็นอยู่
เออ
หนูก็ยังกระดึงใจ หำหอนคือทอดผู้เบา คือทอดบ่เศร้าคือทอดความเว้าน้องยังซ้อมทาง
ให้พิมพ์มาใหม่ลงเวลาด้วยนะครับ
อยู่ผาลมสัก มองไอ้บอก หนูร้องผิดท่อนเอาไหม
หืม
<laughs> สาวภูกระดึง ใจหำหอนคือทอดผู้เบา คือทอดความเบาบ่าวบ้านไกลฝากไว้ ก่อนลา อยู่ผาลมสัก ไอ้เคยบอกฮักฮักเด้ออีลา ตอนใกล้ตะวันลาพา ยังสัญญาสิมาคุป
ช้างไลท์ชาแนลครับวันใหม่100หมิว100ทำบุญ100ครับผมโอ้อุ้งอิง100วันใหม่
ี
โอ้
100หมิว100ครับผม
โอ้ขอบคุณจ้า
ขอบพระคุณครับ พ่อเขาร้องเพลงเดี๋ยวบอเขาคือเงียบเงาแท้
ได้ ลอง
มาเพื่อนมา เริ่มจากผลงานเพลงช้าๆนะคะวันนี้ <coughs> ม้วนจะลองเพลงเก่าเพลงเดิมนะคะพ่อแม่
เสียงดีมากครับ เสียงโทรศัพท์ดีมากเลย
ถ้าบอกยายตักให้แน่ว่าอันเอาชุดไปเลยเอาไปด้วยเลยพรุ่งนี้
18.06 อันนี้รับยอดหรือยังบ่าวดูด้วยนะบ่าวนะคุณอะไรนี่
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ
ขอบคุณคุณรชาติครับผม 18
แต่ก็แล้วตามหึงก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา
ชารารัต
ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังใน ใจ พ่อฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่เพราะ
หยุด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 ก่อน ขอบคุณแม่เว้นรังสิตครับค่าหมูกระทะ 2,000 คะแนน
หมูกระทะ 2,000 คะแนน
ป้า
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคร
ขอบคุณคร
โ
ับ
ับ
อ้สิได้กินหมูกระทะ
เดี๋ยวจะไปกินนะแม่นะสาธุ
แม่นโอ
สาธุค่ะอุ้ยเด็กบุญ้หลายเนาะแม่นี่
ยมาแว่น
เนี่ยเรา
โอ้สุดยอดอีหลีแม่แว่น
ซื้อบัตรไหลสดอีกได้ 16,000
เอ อ
แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบเพราะน้ำตา หากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า ฉันเสียน้ำตาเพราะเธอไม่พอสักที อันงงอีหยังเราจากของเรื่องก็ได้
ใช่ บอ777 คือรหัสแม่แว่น
งงหรือ 77
รหัสแม่แว่น
อ๋อหนูเห็นเป็น เครื่องหมาย
รหัสแม่แว่น รหัสกำลังใจแม่แว่น
เมื่อเธอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบายว่าหัวใจฉันรอแบบคลอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ขอบคุณค่ะ
เพราะอะไรถึงร้องโอ้
พ่อ บ่มี
เราจะไล่อีก15 นาทีนะครับ อีก15 นาทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูกระทะแล้ว ขอบคุณหมูกระทะจากวันใหม่ด้วยนะครับ
ไม่ มันคือไหนเฮ็ดนางสันใหม่
ในน้ำแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว
คือลองให้ฉันวะ
พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วทักทายแล้วจะลาไป
บานยัง บานยัง หาย
แต่งกันปีใหม
ก็หักเลยค่ะ
ไม่หัก
่ พักผ่อนบ้างนะ หน้าตาพี่ดูสู้
หน้าพอกระเทา
ไป
บ่สู่เขา
ขอบคุณที่มีนะ
เอาพร้อมคือบ่มา
ไป อย่าเป่านายดอกหัน
ลองเลย
เห็นว่าดำปีปี อย่าเป่าขี้ดอกเหือกาย ละขอเว้านำแน่เด้อชาย อายยังนี้ บ่แนม น้อง
เฮ้
โอ้ย ขอบพระคุณป้าปาแมนจ้า เอาสมสมสม เมนตูดวะ
มิ้นปากมึงเหรอ ทัทารั
เป็นตดพอนแหละ
ทัทารั ทารั
บ่าวเดินนี้สาวผู้หาย
ทารัทัททัทารา
เว้านำอายอายบ่มอง ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเมาบ่มองน้องแสนเซ็งสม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 นำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีออลอเงินคือต่อแต่เขาหลีตนเฮาบ่าวบ่แค่
ไทยเกินเหตุแบบ จนว่า เดินจนว่าคำไป เราจับสังเกต
เนี่ยวันสังเกตเนี่ย
คนละจนแพ้เขามีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่
สังเกตเนี่ย
คนจนแพ้เขามีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่เศร้าเอาใจอีนางรถสู่เจ็บซ้ำยาสนเจ็บมากหล่นนักหน่วงสองในเจ็บปันใดก็สิทนเด้ออายเขามีป้ายสีแดงขับเซินและนี้บ่เอิญตามงอกี่หน
พอจับแบบนี้นะ
เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องอายบ่มองเอาใจงอเท่าไรยิ่งเกลียดเรา สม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 นำหน้า ไรคุณค่าจริงหนอเราแรกรักเคยเอาใจพ่อคนใหม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แทดแทดแหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นขอใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นขอใส่นิ้วใส่ใส่เงาๆสวยรวยเหมาะแท้ใส่แหวนขาดบ่แม่นฮักกันก็ได้เลิก
เอาสิไปเบิ่งต่อมกับไปเบิ่งเด้อพอเด้อ
คนที่เบิกต้นในบัญชีอายเขามีความหมายกว่านางนอง
มาถ่ายวิดีโออยู่บ่ไปเบิ่ง
กว่านางนองเออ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 เพลงสุดท้ายค่ะ เฮ้เฮ้
อีกหนึ่งเพลงสุดท้ายครับผม
เฮ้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  ทำอะไรคะหัวหน้า ทำอะไรครับหัวหน้า
อยู่ซื่อ
ทำอะไรครับ วางยังไม่เป็นยังหัวหน้าปลาไผ่
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่าน
ๆก็ผ่านดีเลย เอาอีกหนึ่งเพลงสุดท้ายนะครับ
แต่เพลงตามคำขอค่ะ ธนาคารน้ำตาค่ะผลงานเพลงสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ท้ายที่สุด
ส่งพ่อพ่อแม่เข้านอนนะคะ
บุเขาสินอนหยัง
โอ้ <laughs>
โอ้มาอีกแล้ว
บัตร 2 ใบขอบพระคุณค่ะ
คุณสมชายศรีปูเชื่อม
ตัวคนเดียวเดินทางเที่ยว
อีก7 ใบนะครับคงไม่ถึงนะครับ
จากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา
ส่วนไพ่ใส่มา พ่อ
สอบรัก้ไม่ผ่านตกซ้ำชั้นติดรอเรื่อยมา
อุ ย
ได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตา
พรุ่งนี้เขากินนะยังเนาะ ขอบคุณแม่แว่นนะครับ
เต็มห้อง ดวงใจ น้ำตาเจ็บมากี่หน
หัดบ่อยๆนะลูกคุณว่า
แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่นาย ไม่ทันเกมผู้ชายมีรักคราใดไหวน้ำตาทุก เป็นบัญชีที่หัวใจของเรา
ป่าไผ่นั่นล่ะ
แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา
ขอบพระคุณครับ เอามา
เรานาได้ดอกเบี้ย
อีหยัง
เอามาเบิ่ง
ความเหงา
บทบุญไหวกับชีวิตกูเด้อ
ฝากประจำต้นทุนให้
ปะโถ เดี๋ยวเจอเลยค่ะเจ้าของบาทไผ่ปลาไผ่
เรา ส่วนเขาได้ความ
ไม่มีเลย
นี่โห
เศร้า ตอบแท
มาเป็นเจ้าของปลาไผ่มันไม่จีซ้ำ
น อุกอังแคนมีแฟนเสียท่าอุกอังแคนมีแฟนเสียท่าเมื่อปัญญาเบิดราคาต้องวิชารักแท้เรียนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใช้แก่แห่งมากกวนก็สั่งเรียนตัวที่จะยอมบ่
ต้องถูกไปหลายต่อย
เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาใครผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้
ตา ตา
ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป
เออ
ดอกเบี้ยช้ำเขายิ่งตอกย้ำสวงใน
ตอกประดันบอ
แบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบัตรไทยแข็งตัว
เป็นยังบัดนี้
ตามัวอย่ามาตัววอนวาน ได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิ
สงสารพยาการแน่
บอนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยถ่ายนี้น้องจะมี
ไปนอนต่อเหรอ
ของขวัญแท
นอน สลืมสลือ
นคุณ
ไปไปไป
บุญคุณละผู้ชายที่ช่วย
เฮ้ย
บุญคุณละตาบาดที่ช่วย ที่รวยเหลือจนบ่ว่าไทยไทยน้องยังใจพ่อวายนกตีหัวเลิกมันกลัวเลิกเดินทางเกี่ยว ไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว ฉันชายใจเด
เชื่อตาบ้านใจเดียว
ียว มาปิดแบง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาบาวบาวบาว